ครับ อยู่กับโชคไทยเจริญทรัพย์นะครับ เมื่อนี้ได้รถหกล้อครับพี่น้อง ได้รถหกล้อครับ นี่โชคไทยเป็นหัวตาเขามาใหม่ครับพี่น้อง เขามาใหม่ เป็นรถหกล้อครับพี่น้อง รถหกล้อ ใครสนใจเนาะครับ อยากได้เอาไปใช้งานเนาะครับ เบิ่งครับ เดี๋ยวพาย่างอ้อมรถซะก่อนเนาะครับ นี่โชคไทยเพิ่นว่าสิขายนี่นะครับ เพิ่นตั้งราคาไว้ 110,000 นะครับพี่น้อง เพิ่นตั้งราคาไว้ 110,000 ก็ต่อรองได้เหมือนเดิมครับ นี่โชคไทยหัวตาเขามาใหม่ครับ เพิ่นตั้งราคาไว้ 110,000 ครับ ต่อรองได้ครับ นี่ให้ FC ท่านไหนเนาะครับ อยากเอาไปใช้งานเนาะครับ เอาไปใช้งานได้ นี่ครับ ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ 0810617359 ได้ครับ กับโชคไทยเจริญทรัพย์ครับ นี่พี่น้อง โอ้ ทราบผมว่าสภาพมันงามนี่ผมว่า เป็นรถ โชคไทยเพิ่นว่าเป็นรถแก่น้ำแข็งบ่ครับ น่าจะเป็นรถแก่น้ำแข็งเนาะครับ นี่ให้ FC ท่านไหนเนาะครับ สนใจอยากเอาไปใช้งานเนาะครับ เป็นรถหกล้อครับ หกล้อ โอ้ สภาพผมก็ว่ายังสวยเลยผมว่า เดี๋ยวไปเบิ่งภายในหัวเก๋งเนาะครับ ว่าภายในเพิ่นสิงามบ่ เป็นรถหกล้อครับ โอ้ เบิ่งภายในครับ ป๊าด ภายในเพิ่นยังสะอาดแจ๋วเลยผมว่า โอ้ ภายในครับยังสะอาดเลยผมว่านี่ นี่ครับ FC ท่านไหนเนาะครับ สนใจมองหาอยากได้เอาไปใช้งานเนาะครับ ไปใช้งาน โอ้ ได้การนี่ผมว่า คันนี้แอร์ใช้ได้เลยผมว่า โชคไทยว่าแอร์ใช้ได้ครับ เปิดเพลงก็ดังครับ แอร์ก็ใช้ได้พร้อมครับ แอร์ใช้ได้ เพลงก็เปิดเพลงก็ดังครับ นี่ FC เพิ่นอยากได้เนาะครับ โอ้ สภาพยังสวยเลยผมว่านี่ เบิ่งครับเครื่อง โอ้ เครื่องมันยังใสดีผมว่า เบิ่งครับ พวกเกียร์ครับ พวกเกียร์มันยังใสครับ คันสีนี่โชคไทยว่า โอ้ สวยเลยผมว่า พวกเครื่อง เบิ่งครับ เครื่องยังใสดี พวกเกียร์ครับ คันสีนี่ โอ้ ยังใสเลยผมว่า เบิ่งครับ คันสียังสวยเลย เบิ่งครับ คันสีนี่ เดิมๆ ครับ ยังสวยเลย นี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันในตู้เพิ่นเนาะครับ โอ้ ตู้เพิ่นยังใหม่กิ๊บเลยผมว่า เบิ่งครับ ป๊าด ได้การเด้ผมว่านี่ ตู้ยังบ่ผุครับ ยังดีเลยผมว่านี่ ยังบ่เก่าเลย ยังใหม่ๆ ครับ โอ้ ไปใช้งานนี่ โอ้ ได้การนี่ผมว่านี่ ราคา 110,000 เนาะครับ ต่อรองได้เหมือนเดิมครับ FC เพิ่นสนใจเนาะครับ โอ้ ต่อรองได้พร้อมเด้ผมว่า นี่ครับ สภาพมันสวยผมว่านี่ โอ้ ไปใช้งานนี่ อู้ ได้การเลยผมว่า เบิ่งครับ ยังสวยๆ เลยผมว่าสภาพเพิ่น ก็ถือว่างามแล้วครับ คันสีก็สวยครับ เครื่องใสดีเลย พวกเกียร์นี่ พวกเกียร์ พวกเครื่องนี่ครับ เกียร์เพิ่นก็ใช้ได้ครับ ภาษี 67 ครับ ภาษี 67 เบิ่งครับ เดี๋ยวไปรอฟังเสียงเครื่องกันเนาะครับ ฟังเสียงเครื่อง ฟังเสียงเครื่องกันครับ นี่ครับ ฟังเสียงเครื่อง โอ้ ก็ตามสภาพแล้วครับผมว่า นี่ครับ เล่มเพิ่น เอาไปใช้งานครับ ว่าใส่ครับผมว่า เอาไปใช้งานก็ โอ้ โอเคเลยผมว่านี่ เบิ่งครับ มีเล่มพร้อมครับ เอาไปใช้งานก็ โอ้ ได้การเลยผมว่านี่ สภาพยังสวยครับ อยากก็ใช้ได้พร้อมครับ นี่ครับ ให้ FC ท่านไหนนะครับ มองหาอยากได้ เอาไปใช้งานนะครับ ก็ติดต่อทางเบอร์โทร 0810617359 นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย โทรสอบถามได้ครับ นี่ฮะ FC ท่านไหนครับสนใจ อยากเอาไปใช้งานนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ คอมเมนต์เข้ามาได้ หรือว่าจะโทรสอบถามก็ได้นะครับ ก็ฝากติดตามยูทูบให้ด้วยครับ โชคไทยเจริญทรัพย์ด้วยครับ